มีใครได้ไปทวนมาหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ใช้เรื่อง ไอ พี address เยอะนะครับอ่าผมทวนนิดนึง สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนกันจบไปเนี่ยเรื่อง switch ใช่ไหมครับ ทีนี้ switch เนี่ยให้มองว่าอยู่ในแรนนะครับ อยู่ในแรนนะ นะครับ คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราคุยกันตั้งแต่ถ้าผมก็ switch แต่ที่ผมพูด switch layer สองใช่ไหมครับ switch layer สอง นะครับ ก็ที่ผมพูดตั้งแต่อันแรกคือ basic switch พยายามนึกตามนะครับ Basic Switch เขาพูดถึงการ forward frame ยังจำได้อยู่บ้างนะครับ เวลาเราโชว์ MAC Address Table เนี่ย มันจะมี MAC Address Table ขึ้นมาของพอร์ตใช่ไหมครับ ก็คือมันจะ forward เฉพาะ พอร์ตปลายทางเท่านั้น ถ้ามีใน table ถ้าไม่มีก็ forward ทุกพอร์ต อันนี้คือทฤษฎีนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของ switch กับ hub switch กับ hub ต่างกันยังไงใช่ไหมครับ นี่อันหนึ่งแล้วก็ต่อมาเรื่องของ <coughs> เรื่องของ Spanning Tree Protocol ตัวนี้ ตัวนี้ไม่ทำอะไรครับ <coughs> โอเค <coughs> ทวนนิดนึงครับทวนนิดนึง ตัว เอส ที พี ไม่ทำอะไรครับ Spanning Tree Protocol ไปทำอะไร ถ้าเรามี switch มากกว่าสองตัวหรือสามตัวก็แต่เรามีการต่อถึงกันใช่ไหมครับ ต่อเป็นระบบอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ มันก็จะมีการส่งข้อมูลวนไปวนมาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องมี Spanning Tree Protocol run เพื่อ บล็อกพอร์ตหนึ่งพอร์ตเพื่อแก้ปัญหาการเกิด loop โอเคไหมครับ พอจำได้ไหม <laughs> อ่า Spanning Tree Protocol ต้องหาอะไรบ้างครับ step ที่หนึ่งหาอะไรครับ หาอะไรเลย root bridge มาช่วยกันตอบนะครับ จะได้ทบทวนด้วยระหว่างคอยเพื่อน root bridge ตอนหนึ่ง network ใช่ไหมครับ คือ network หนึ่งเนี่ย ต้องมี root bridge หนึ่งตัวใช่ไหมครับ network หนึ่งมี root bridge หนึ่งตัวใช่ไหมครับ root bridge ดูจากอะไรครับ root bridge ถ้าเต็มๆคือดูจาก bridge ไอ ดี bridge ไอ ดี ประกอบด้วยค่า priority กับค่า MAC address แต่เราจะเน้นแค่ค่า MAC address เพราะส่วนใหญ่ค่าค่า priority ของ switch จะเท่ากันถูกไหมครับ เห็นไหม ก็เขียนนิดนึงว่าค่า priority กับค่า MAC นะครับเขียนย่อๆนะ MAC address แค่นี้นะครับ นี่เป็นช่วงทบทวนนะ พอได้ root bridge เสร็จหาอะไรต่อครับ root port คือตัวนี้เป็น root bridge ตัวที่เหลือทั้งหมดจะชื่อว่า non root bridge ใช่ไหมครับ non root bridge ที่หนึ่งมันมีทุกตัวเนี่ยจะมีหนึ่ง port ชื่อว่า root port นะครับใช่ไหม ที่ผมบอกว่า root port เนี่ยหาจากเอาง่ายๆดูจากค่า cost น้อยสุด เมื่อเทียบกับตรง root bridge ใช่ไหมครับอันนี้ค่าทวนนะนะครับอันต่อไป segment หนึ่งหนึ่ง segment ต้องมีอะไรครับ
ดีไซน์
หนึ่ง design port โอเคไหมครับ เอาแค่เอาแค่ชื่อพอนะอันสุดท้ายจะมี block port หนึ่ง port นะครับ block port เนี่ยก็คือตัว port ที่มีค่า cost มากสุดใช่ไหมครับ cost มากสุด เมื่อเทียบกับตรง root bridge เอาประมาณนี้พอนะครับก็แค่ทบทวนนะ ก็จำก็ว่า spanning tree เป็นการแก้บุกใน switch ถ้า standard ก็เป็นเท่าไหร่ครับ ใครวันนั้นใครจดไหมแปดศูนย์สองเป็นเท่าไหร่ครับ หนึ่ง D ถ้าเป็นตัว classic spanning tree นะครับ ถ้าหนึ่ง W ก็ rapid spanning tree นะครับเอาแค่นี้ประมาณนี้พอเสร็จแล้วถ้าเรามีการแบ่ง network นะครับ เป็น network ภายในถูกไหมครับถ้าเรามี user เยอะมากๆสักสองร้อยสามร้อย user หรือพันกว่า user เนี่ย ถ้าเราไม่แบ่ง network มันก็จะ broadcast เดียว broadcast domain เดียวเพราะงั้นต้องมีการแบ่ง วี แลน ใช่ไหมครับทำ วี แลน เพิ่มเติม วี แลน คือการแบ่ง broadcast domain หรือว่าแบ่ง network นั่นเอง นะครับ จริงๆประโยชน์ วี แลน มีเยอะมากนะ ถ้าพูดถึงประโยชน์ วี แลน นะครับก็คืออันที่หนึ่งก็คือเป็นการจำกัด bandwidth แต่ละ traffic ได้ นะครับ การแก้ไขปัญหาก็ง่าย troubleshooting ปัญหาง่ายโอเคไหมครับ ประโยชน์ไปเยอะแล้วกันนะทีนี้มาพูดถึง config แล้วกัน config ก็มีสองส่วนอันที่หนึ่งก็ต้องรู้ว่า port ไหนเป็น trunk port ไหนเป็น access ใช่ไหมครับก็ต้องแยกกันว่าเป็น trunk port เห็นไหมครับหรือว่าเป็น access port โอเคไหมครับ port ที่เป็น trunk ก็คือ port ที่ต่อระหว่าง switch กับ switch ด้วยกัน โอเคไหมเป็น trunk แน่นอนส่วน port เป็น access คือ port ต่อจากกับ host host เป็นว่าพวก พี ซี โน้ตบุ๊กเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น ไอ พี แค่ตัวเดียวโดดๆใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเป็น access port ก็ต้องระบุด้วยว่า access วี แลน เท่าไหร่ ก็คือต้องมีการสร้างสร้างชื่อ วี แลน ขึ้นมาก่อนอย่างเช่น วี แลน ยี่สิบ name ว่า admin อย่างเงี้ยที่เราตัวอย่างใช่ไหมครับคือต้องสร้าง วี แลน ขึ้นมาก็เอา port ไปใส่ access port ต้องบอกว่า access วี แลน เท่าไหร่ด้วยนะครับ access วี แลน เท่าไหร่ใช่ไหมครับ ประมาณนี้นี่คือ วี แลน อ่ะเมื่อกี้ลืมไปตรง spanning tree มีประมาณหนึ่งประมาณอะไรครับ ถ้าเป็น spanning tree โชว์อะไร show spanning tree ใช่ไหมครับ นี่นะ อาจจะระบุ วี แลน ด้วยก็ได้ วี แลน เท่าไหร่ก็ว่าไป ถ้าไม่ระบุก็โชว์ทุกอย่างถูกไหมครับส่วน วี แลน ก็มีแค่ show วี แลน เห็นไหมครับ show วี แลน ก็ตรวจสอบว่า port ไหนอยู่ วี แลน ไหนอีกอีก command นึงก็คือ show interface trunk นะครับใช่ไหมครับส่วนตอน basic switch ก็ command เดียวใช่ไหมก็ได้ table หรือว่า port ไหน มี MAC ไหนอยู่โอเคไหมครับประมาณนี้นี่คือ command show แต่หัวข้อนะพอจบ วี แลน ถ้าเรามี switch เยอะมากๆ switch เป็น Cisco นะ หลายๆตัวสมมติสักสิบตัวอย่างเงี้ย เราก็มีตัวนี้มาช่วย วี ที พี เห็นไหมครับ วี แลน Trunking Protocol เป็นการแชร์ข้อมูล วี แลน ระหว่าง switch ด้วยกัน แต่ก็ย้ำว่าเป็นของท่อของ Cisco นะ เป็นโปรโตคอล Cisco นะครับ ทีนี้ วี ที พี ต้องเซตอะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวก่อนเซตพูดถึงโหมดก่อน มีโหมดอะไรบ้าง <laughs> โหมดอะไรบ้างครับ เซิร์ฟเวอร์อะไรครับ Client แล้วก็อะไรครับ Transparent ใช่ไหมครับ สามโหมดนี้ต่างกันยังไงครับ <laughs> ต่างกันยังไงนี่เดี๋ยวงงอีก ถามว่าตัวไหน ตัวไหน sync กันได้ แชร์กันได้ ก็มีเซิร์ฟเวอร์กับเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ client ใช่ไหมครับ ตัวไหนที่ add วี แลน ได้ add ได้ delete ได้ save ได้ มีเซิร์ฟเวอร์ transparent โอเคไหมครับ แค่ประมาณนี้นะ การเซตก็แค่สามบรรทัด เซตว่าโหมดอะไร ใช่ไหมครับ โดเมนอะไร ใช่ไหมครับ แล้วก็ password อะไรนะครับก็เข้า วี ที พี mode วี ที พี domain password ก็ใส่ไป ใช่ไหมครับ command show command เดียวเหมือนกัน command อะไรครับ โชว์อะไร <laughs> show วี ที พี status เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะ เรื่องสุดท้ายที่เรียนกันคือ inter วี แลน routing inter วี แลน routing ก็ไม่มีอะไรมาก ต้องมี ถ้าเรามีประมาณนี้หลาย วี แลน ใน network เราใช่ไหมครับ ต่าง วี แลน กันติดต่อกันไม่ได้ แต่บางครั้งเราจำเป็นว่าต้องให้มันติดต่อกันได้เคยมีเซิร์ฟเวอร์ที่สำคัญต้องติดต่อกันใช่ไหมครับ ก็ต้องถ้าจะติดต่อกันเมื่อไหร่คำว่า inter วี แลน หมายว่าระหว่าง วี แลน คุยกันได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นต้องมี layer สามหนึ่งตัว แอล สาม หนึ่งตัว ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือเราเตอร์นั่นแหละเราเตอร์ใช่ไหมครับ ที่เราเรียนกันจะมีเราเตอร์ Cisco กับตัว switch layer สาม Cisco ทำ inter วี แลน ใช่ไหมครับ แต่ถ้าไม่ทำกันจริงอาจจะเจอพวก firewall กับตัวอื่นก็ทำได้เหมือนกันนะ inter วี แลน แต่ถ้าเรียนไปเรียน config เราเตอร์ Cisco กับ Cisco switch layer สามเห็นไหมครับ inter วี แลน ไม่มีอะไรมาก ถ้าเป็นเราเตอร์ Cisco ก็ต้องแบ่ง sub interface จำยึดได้อยู่ป่ะเป็น fast ศูนย์ทับศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสองก็ใส่ค่า encap ลงไปว่า วี แลน เท่าไหร่ก็ใส่ ไอ พี นะครับ ส่วนถ้าเป็น switch layer สามก็ต้องสร้าง interface วี แลน ขึ้นมาเอาเขียนให้แล้วกันนะ ถ้าเป็นเราเตอร์เราเตอร์ interface วี แลน เนี่ยก็คือต้องสร้างสร้าง sub interface นะครับ สร้าง sub นะ นะครับ แต่ถ้าเป็น switch layer สามนะครับ switch แอล สาม switch แอล สาม นะครับ สร้าง interface วี แลน ขึ้นมา Interface VLAN ยี่สิบก็ใส่ ไอ พี ลงไป เอาง่ายๆคือ layer สามจะเป็น gateway ให้เครื่อง client พวกนี้โอเคไหมครับ จะไปต่าง VLAN ได้ไปต่าง network ได้อยู่ที่ตัว gateway นะ gateway รู้จักก็ไปได้แน่นอนนะครับเราจะเห็นภาพจริงๆตรงนี้ตอนเรื่อง routing นะครับก็จะไปตรงไหนก็แต่ตัวเราเตอร์เราเนี่ยมันต้องรู้จักก่อน นะครับอย่าง พี ซี เราเป็น host ใช่ไหมครับเรา set ไอ พี subnet mask เราก็ใส่ gateway ไป gateway นั่นเป็นตัวที่บอกว่าไปไหนได้บ้าง ถ้า gateway รู้จักก็ไปได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเตอร์เลยเป็น gateway เนี่ยถ้าเราไปโชว์ command IP route ซึ่งวันนี้เรานี้ใช้เยอะมากโชว์ IP route นะครับ สองวันนะโชว์ที่ใช้ ถ้าเราโชว์ IP route ที่ตัวเราเตอร์เมื่อไหร่ ถ้ามันรู้จัก network ไหนแต่ว่าต้องไปได้แหละแต่ถ้าโชว์ขึ้นมายังไม่รู้จักก็ไปไม่ได้ โอเคนะครับ ประมาณนี้ทวนให้นะ สังเกตว่าเราเรียนกันสัปดาห์ที่ที่ผ่านมาเนี่ยอยู่แค่ในแลนทั้งหมดนะ แต่วันนี้จะเริ่มข้ามฝั่งนั้น WAN แล้วออกถึงอินเทอร์เน็ตเลยนะ โอเคไหมครับ ก็เดี๋ยวคงทวนเท่านี้นะครับ